ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับผมมาตามตัวเลขโชคลาภกับอ่างน้ำมนต์กับของพระอาจารย์เพิ่นนะครับ แต่ว่าขอบอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับเด้อ งวดนี้นะครับ พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดที่อ่างน้ำมนต์แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดในบาตรนะครับ สำหรับสิ่งก่อสร้างที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็มาจากปัจจัยจตุปัจจัยของพี่น้องที่ร่วมกันนะครับ บริจาคมาสร้างวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน ครับก็สาธุเด้อภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในห้องนี้บริเวณภูมิสถานแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานสิมาขอส่องเอาโชคลาภจากบาตรน้ำมนต์ของพระอาจารย์เพิ่นขอให้ลูกหลานมองเห็นตัวเลขโชคลาภแบบชัดเจนเด้อเปิดหูเปิดตาลูกหลานเด้อนี่ก็เป็นห้องที่พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีนะครับสำหรับตัวเลขในบาตรน้ำมนต์ของวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง งวดนี้คือเบิ่งง่ายนะครับเบิ่งง่ายปกติแล้วเพิ่นก็สิมีตัวเลขอยู่ 3-4 ตัวคือกันกับงวดนี้ตามที่แอดมินมองเห็นอยู่ก็สิเป็น 70 10 60 90ครับสิมีตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะครับอาจสิเป็น 79 19นำก็ได้เพราะว่าเลข1กับเลข7ตัวเดียวกัน6กับ9ตัวเดียวกันแต่ว่า0นี่ชัดเจนนะครับแต่ว่าน้ำหนักนี่ไปทางเลข6หลายกว่าเด้อครับ6กับ9นั่นอันนี้เว้าตามเนื้อผ้าเอาตามสายตาของพี่น้องเองเด้อนะครับเห็นกันซ้ำกันนี่ละแต่ว่าโชคลาภหรือว่าดวงอาจสิบ่เท่ากันบุญอาจสิบ่เท่ากันพี่น้องอาจสิมองบ่เห็นอาจสิมองเห็นเป็นผู้ละโตเบิ่งเป็นผู้ละปริศนาแล้วแต่ลัทธิไผมันเนาะครับเนาะ ให้ชมเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ ให้ชมเป็นแนวทางเท่านั้น สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานขานออกไปนี้ ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภ ขอให้เป็นเลขมงคลเลขโชคลาภในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี่เด้อปู่เด้อ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้พี่น้องได้เห็นแจ้งๆชัดๆเด้อ เบิ่งมาทางนี้ก็สิเป็น 09 นะครับ 709 หรือ 109 ก็บ่แน่นะครับ อาจสิเป็น 091 ก็ได้ เพราะว่าตัวที่ชัดเจนนี่มักสิเป็นตัวเลขนำโชคนะครับ มักสิเป็นตัวเลขโชคลาภ พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับ นี่ครับ 097 ก็อาจสิเป็นได้ ก็อาจสิเป็นโชคลาภของพี่น้อง อาจสิบ่หมดทุกคนนะครับเด้อ คือจั่งเพิ่นผู้เพิ่นโชคดี เพิ่นก็ได้นำอิฐหินปูนทราย บ่ว่าสิเป็นอิฐบล็อกมาถวายทางวัด เพื่อให้ทางวัดได้ทำการปฏิสังขรณ์ก่อสร้างงานต่างๆไปนำ ห้องน้ำก็เสร็จแล้วเด้อนะครับ ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว ขอสาธุ ขอสาธุบุญกับพี่น้องผู้มีใจใส่ศรัทธานะครับ สร้างน้ำบ่อก่อศาลา สร้างวัตถุต่างๆที่เป็นสาธารณประโยชน์ให้กับพี่น้องทางบ้านหนองแวงม่วงนะครับ โดยสถานที่ที่พี่น้องร่วมทำบุญก็คือวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง ที่เฮากำลังส่องตัวเลขโชคลาภอยู่นี่เนาะครับเนาะ อาจจะเป็น 09 หรือ 60 ก็ได้นะครับเด้อ พ่อเฮงก็พยายามมองตัวที่ 3 ว่าจะเป็นตัวหยังได้ อันนี้พ่อเฮงก็เว้าตามสายตาของพ่อเฮงที่มองเห็น พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ คันสิเน้นอีหลีก็0607นะครับ หรือสิเป็น67ก็ได้ หรือสิเป็น61ก็ได้ เพราะว่าเลข7กับเลข1ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ คันแปลออกไปก็สิได้หลายคือเอาเน้นๆเลยนะครับ เอาเน้นๆเอาตามเนื้อผ้าตามสายตาที่เห็น สิเป็น6 7 0 6นะครับ ได้2คู่บัดนี้ก็สิ09กับ79นะครับคันเบิ่งแบบนี้นะครับ ผมว่าตัวที่งอๆคือเบ็ดนั่นคือเป็นตัวหลอกซื่อๆนะครับ ในความรู้สึกของพ่อเฮง พ่อเฮงสิตีเอาแค่3ตัวนะครับ60แล้วก็07แล้วก็67คันสิว่า80มันก็บ่เป็นเลข8เนาะครับเนาะนี่สิเป็น780อยู่บ่นะครับที่ตัวที่ม้วนเข้าไปนั่นเป็นเลข8เป็น708หรือ108อยู่บ่นะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆให้ถูกหวยนำกันเบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อให้พี่น้องทั้งช่องเฮาโชคดีโชคหมานโชคๆมันๆเด้อครับเด้อ ร่ำๆรวยๆกัน ทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตทุกๆสิ่งอย่าง ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย สาธุเด้อภูมิเจ้าที่ ลูกหลาน ขอนำเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคเด้อขอให้ลูกหลานทั้งหมดทั้งมวลสู่ผู้สู่คนมีโชคลาภพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อให้ลูกหลานมีโชคลาภนำกันทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ